Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock ในเวลากับผม Mister Morgan ครับ วันนี้มาสอนดนตรีกันอีก แต่ไม่สอนกีตาร์นะ มาเล่าให้ฟังเรื่องของเขาเรียกว่าการ mix เสียง mix เสียงที่สำสำคัญมาก ๆ คือเรื่องของ Image Studio ครับ Image Studio คืออะไร ก็คือเสียงออกมายังไง คุณมี Image ยังไง Studio เนี่ยมันเป็นยังไง เช่น หนึ่ง ห้องนะครับหนึ่งห้อง วงดนตรีอยู่ในห้องนั้น กลอง เบส กีตาร์ คีย์บอร์ด นักร้องนำในห้องนี้เขาอยู่ตรงไหน กลองอยู่ตรงกลาง เสียงต้องออกมาจากตรงกลางใช่ไหมครับ กีตาร์อยู่ด้านซ้ายออกมาจากซ้าย เบสอยู่ตรงกลางก็เสียงต้องออกมาจากตรงกลาง ฉะนั้นเวลาเรา mix เสียงเนี่ยเราจะต้องให้เสียงมันเป็นธรรมชาติ เบสออกมาจากกลาง เพราะคุมซ้ายขวา กลองออกมาจากตรงกลาง กีตาร์เนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายควรออกมาจากซ้าย กีตาร์อีกตัวหนึ่งอยู่ขวาออกมาจากขวา คีย์บอร์ดอยู่ซ้ายออกมาจากซ้าย นักร้องนำอยู่ตรงกลาง ฉะนั้นเวลาเขา mix เสียงเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องนี้ Image Studio ครับ ลองดูนะ สมมุติว่าผมเล่นกีตาร์เนี่ย ผมยืนด้านซ้าย เสียงต้องออกมาจากซ้าย ผมมาอยู่ด้านขวา เสียงย้ายมาอยู่ขวาแล้ว ผมมาอยู่ตรงกลาง นี่คือ Image Studio คุณคิดว่ายังไงล่ะ ในสตูดิโอของคุณเนี่ยเออฉะนั้นเรื่องนี้มาอันดับแรกเลยครับ ย้อนไปที่กลอง กลองเนี่ย snare อยู่ตรงไหนล่ะ bass drum คือตัวกลางเนี่ยกระเดื่องเนี่ยนะอยู่ตรงกลาง snare อยู่เยื้องมานิดนึง hi-hat ฉาบแฉต่างๆ ทอมมันมีการ pan ซ้ายขวาหมดเลย ฉะนั้นเวลาเรา mix เราก็ต้องมีการแยกออกไปครับว่ามันควรจะไปอยู่ในมุมไหน ฉะนั้นเวลาเรา mix กลอง ไม่ใช่ทุกอย่างมันจะออกมาตรงดิ่งเลย แต่มันต้องมีการ pan ซ้ายขวาด้วย เช่น snare เอียงซ้ายมาหน่อยหนึ่งทอมหนึ่งนะครับ high tom อยู่ตรงนี้ middle tom อยู่ตรงนี้ low tom full tom floor tom อยู่ด้านนี้เห็นไหมครับ เวลาเราส่งลูกกลองปังปังปึ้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 งเวลาเราเหยียบกระเดื่องปึ้งอยู่ตรงกลาง เวลาเราตีฉาบแฉนี้อยู่ด้านนี้กับด้านนี้ เวลาคนฟังมันจะรู้สึกธรรมชาติอ๋อเสียงมันเป็นอย่างนี้ ซ้ายขวา ถ้าเราไปดูคอนเสิร์ตเราจะเห็นเลยครับว่าคอนเสิร์ตที่ใหญ่ๆ ดีๆ ดังๆ มาเล่นในเมืองไทย ผมไปนั่งฟัง โอ้โห สุดยอดมากครับ Dream Theater อย่างเงี้ยฮะกีตาร์เขาจะแยกเอาไว้เลยครับ ซ้ายขวา มีมิติมาก เวลาคนเล่นคนเดียวก็จริงแต่เขาจะมีเช่นสเตอริโอแต่ให้น้ำหนักไปอยู่ที่ด้านไหน ฉะนั้นเวลาท่าน mix เสียงท่านต้องมีน้ำหนักของมัน เห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อได้ Image Studio แล้วต่อไปก็คือต้องมารู้จักแนวเพลงฮะ เริ่มต้นจากเช่น Popular เนี่ย แนวเพลง Popular กลอง Popular เป็นยังไง กระเดื่องเป็นยังไง snare เป็นยังไง Hi-hat เป็นยังไงนะครับ กีตาร์เขาเป็นยังไง ร็อกอะไรนำล่ะ กลองเบสกีตาร์อะไรนำ ฉะนั้น บลูอะไรนำ เราต้องเรียนรู้ครับ ถ้าคุณจะ mix เสียงเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะ mix ได้ทุกแนวนะครับ บางทีผมอาจจะไม่มีความรู้เรื่องแจ๊สเนี่ย ผมรู้เรื่องร็อกอย่างเดียว ไปถึง mix โอ้โห เอออะไรก็ใส่กระเดื่องอย่างเดียวเลย บึ้มบึ้มบึ้มแนวแจ๊สก็พังเลยครับ แนว country bluegrass เนี่ยเขาแทบจะไม่มีกลองมีกระเดื่องปึ้งปึ้งนะ เขามีแค่ double bass แล้วก็ที่เหลือก็พวกแบนโจพวกอย่างเงี้ย ฉะนั้นไอ้ไอ้กลองของพวก country bluegrass ก็จะไม่ไม่ดังมากหรอก แค่เป็นตัวให้จังหวะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือท่านต้องเรียนรู้นะ ถ้าท่านเกิดไปฟังเพลง country แล้วโอ้กระเดื่องมาปังปังปัง ผมว่าคนคน mix ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ เสียงมันจะออกมาผิดจากธรรมชาติของเพลงแนวนั้นๆ ผิดไหมเหรอ ไม่ผิดหรอกมั้ง เพียงแต่ว่าอารมณ์มันอาจจะไม่ใช่อะใช่ไหมครับเอ่อคน mix เสียงเนี่ยอาจจะเป็นคนละคนกับที่ติดตั้งเครื่องเสียงนะ คน mix เสียงอาจจะมีความรู้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งเครื่องเสียงได้แล้วก็จะติดจะ mix ได้นะ <laughs> ต้องเรียนรู้ แล้วแนวเพลงไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะร็อกก็ mix อีกแบบหนึ่งแจ๊ส mix อีกแบบหนึ่งบลู mix อีกแบบหนึ่ง classical เขา mix อีกแบบหนึ่งฉะนั้นเวลาเราเรา mix เสียงเนี่ยเราต้องเรียนรู้ดนตรีนั้นๆ อย่างผมเล่นร็อกเนี่ยร็อกนั้นมันต้องมีอะไรนำล่ะร็อกมีแยกประเภทออกไปอีกนะร็อกแบบไหนนะ heavy metal เนี่ยร็อก alternative เนี่ยบางประเภทกีตาร์โดดเด่นมาเลยนะครับ บางประเภทกระเดื่องนำมา บางประเภท snare โป้งป้างเลย ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ครับ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้เวลาไป mix เสียงทำเพลงมึนฮะ เอ้าเอออะไรก็กระเดื่องมาก่อน เห็นไหมเวลาเราไปฟังงานต่างๆ อยู่ๆปุ๊บมาแล้วอืมกระเดื่องมาเลยปึ้งปึ้งปึ้งทั้งทั้งที่งานนั้นเป็นงานแบบดนตรีชิลๆเพลงรักสบายๆฟังชิลๆแต่นี่กระเดื่องอัดไปปังปังปังหรือ snare ลงปุ้งปุ้งเนี่ยมันไม่ใช่ snare เขาก็มีแยกนะครับ snare ร็อก snare บลู snare แจ๊สกลองพวกนี้แยกหมดนะครับแจ๊ส hi-hat เป็นยังไงแฉเป็นยังไงฉาบเป็นยังไงเขามีแยกหมด ฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจบางครั้งการตั้งกลองเนี่ยอย่างเช่นกลองของดนตรีร็อกกับกลองของแจ๊สนะมันคนละประเภทนะครับ ท่านไปดูได้เลย ไม่ใช่ว่ากลองมันจะเหมือนกันนะเออคนเล่นแจ๊สเนี่ยเขาเขาจะมี กลองของเขา รูปแบบ ของเขาประเภทของเขาเล่นร็อกก็เหมือนกัน ฉะนั้นท่านต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เวลาเราจะไป mix เสียง mix เพลงต่างๆมันจึงจะได้มีอรรถรสของเพลงนั้นๆไม่ใช่ทุกเพลงมากระเดื่องนำมาเลย <laughs> snare นำมาเลยนะฮะมันต้องแยกให้ออก ต้องเรียนรู้ครับ ยอมรับเปิดใจและไปศึกษาอย่าเขาเรียกว่า อย่าทำตัวให้ เขาเรียกอะไรเดียไม่ยอมรับแล้วเราจะเติมอะไรไม่ค่อยได้ฉะนั้นผมก็ยอมรับหมดแหละผมได้แค่ไหนผมสอนแค่นั้นผมมีความรู้แค่ไหนผมสอนแค่นั้นไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ รู้เท่าที่รู้แล้วก็สอนเท่าที่รู้ คนที่เก่งกว่าผมก็มีเยอะแยะไปเขาก็สอนไปนะครับช่วยกันสอนแล้วก็คนเรียนก็ช่วยกันเรียนนะฮะจะได้เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นไปต่อยอดสร้างสรรค์ได้ เรียนแล้วเก่งกว่าผมก็ดีฮะไปสอนเพื่อนๆกันต่อไปเห็นไหม เชื่อผมเออมีความสุขกว่าเยอะอย่าไปซีเรียสกับการที่เราจะต้อง ปิดกั้นตัวเองและปิดใจไม่ยอมรับอะไรเลยนะครับนี่คือการเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าดนตรีแต่ละประเภทมันมีความสุขทั้งนั้นแหละครับถ้าจะเล่นไม่ว่าอะไรก็ตามไม่มีอะไรดีกว่าอะไรหรอกครับ แม่ผมชอบลูกทุ่งพ่อผมชอบหมอลำ ผมชอบร็อกก็ไปกันได้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าต่างคนต่าง มีความชอบของตัวเองครับเอาละครับไปลองศึกษาตามที่ผมว่าดูนะบางทีอาจจะ มีความรู้มากขึ้นต่อไปเวลาไปฟังดนตรีปั๊บเฮ้ย mix ยังไงเนี่ยกระเดื่องลอยมาเชียวเออ mix ยังไงอ่ะ snare ไม่ใช่นะนี่นี่มันงานคันทรีนะนี่มันงานแจ๊สนะ มีความรู้มากขึ้นนะชีวิตจะลำบาก <laughs> เริ่มฟังอะไรไม่ค่อยได้ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย